ครับผมพี่น้องมาเบิ่งนกอีกตัวหนึ่งของเพิ่นนะครับ ของพ่อดมของเฮานะครับ เป็นนกสามกุกเต็มสี่กุกห้อยนะครับ สามกุกเต็มสี่กุกห้อยเบิ่งต้นโตเพิ่นครับ งามเด้พี่น้อง นกตัวใหญ่เลย นกตัวใหญ่เลยครับ นกตัวนี้
ปลาลอยเลยแหละ
นกปลาลอยครับบ่แม่นนก เลี้ยงบ่แม่นนกเพาะนะครับ สนับปีกก็ดีพี่น้องผม หันข้างมาเบิ่งดูลูกหันข้างมาเบิ่งดู หัน หันข้างโอ้ปีกม่นดีครับ ปีกม่นสวย อกใหญ่ครับ อกโต สวยอยู่ครับงามอยู่พี่น้อง เป็นนกปลาลอยนะครับเพิ่นต่อมาได้เนาะพี่น้องสามกุกเต็มสี่กุกหอยนะครับ สวยๆเลยครับ นกของเพิ่นตัวนี้
เรียกคุกน้ำพอ
เรียกกุก อ่าติดเรียกกุกครับเพิ่นว่า โอ้นกตัวนี้เขาทาได้พี่น้องเนาะ หน้าตาก็ดีอยู่ครับ นกหน้าฝนก็จังซี่ล่ะครับพี่น้อง สีสันอาจสีหมองคล้ำเนี่ยเจ้าน้อยหนึง นกยังใหม่อยู่ครับเพิ่นต่อได้มาบ่ดนครับ อุ้ยโทษ
เดือนมีนา
ยังเป็นนกใหม่อยู่นะครับ นกเพิ่นได้มาบางเดือนมีนานี่ครับ อ่ายังถ้าติดตามผลงานคันผู้ใดสนใจ ก็ติดต่อได้นะครับ ขายบ่ครับนี่นานเพิ่นสิแบ่งอยู่เด้อครับเด้อถ้าสนใจเพิ่นก็จะแบ่ง ราคาหรือจังใดก็จังบ่าวไก่จังสิให้เบอร์โทรของเพิ่นจังติดต่อกันนะครับ เบอร์โทรหยังพอ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดเจ็ดหนึ่งหก
แปดเจ็ดหนึ่งหก
เจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ด พ่อดมนะครับ โทรติดต่อเพิ่นเด้อครับเด้อถ้าผู้ใดสนใจสามกุกเต็มสี่กุกหอยครับ นกตัวใหญ่ครับพี่น้องนกตัวใหญ่ ถ้าสนใจก็ติดต่อเพิ่นโดยตรงเลยครับ คุยราคาเพิ่นจะแบ่งอยู่ครับลายปีกงามบ่าวไก่ก็ถือว่างามอยู่แน่นดีครับพี่น้อง ปีกใบบักขามแน่นๆลายข้อก็หนาใหญ่ยาว คืออยู่ครับ อ่ะจังไดพี่น้องก็จัง คันสนใจก็จังถ่าติดต่อนำเพิ่นเอาเด้อพี่น้องผม งามๆครับ ยังเป็นนกใหม่อยู่นะครับ ครับผมขอบคุณพี่น้องผมไม่หลายเด้อครับ ให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อพ่อดมได้นะครับ สวัสดีครับผม